พี่น้องผู้ปลายเมื่อสกูสคนพี่น้องมื้อนี้กาเฮากาเฮ็ดอะไรพี่น้องอยาก รู้สึกว่าคิดฮอดน้องสมใจเนาะพี่น้อง สิไปลิ้นน้ำลาวเนาะพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปลิ้นน้ำกันเลยอ่ะสบายดีกล้องก่อนเขามีไปไปกับทางเขามีเพิ่นเนาะนี่ก็มาฮอดเฮือนน้องสมใจเนาะพี่น้องเนาะ มีใส่เนาะทางสมใจเพิ่นเนาะ นี่เนาะ มีใส่น้องสมใจเพิ่น ไผเนาะเขาคิดว่าน้องสมใจ อ้าว <laughs> แล้วเป็นหัวเจ้าเท้า
เรา
อาเท้าไม่ได้จังล่ะ
เรา
อ้าว บ่มียากินยาแต่พายทำไม อ้า <laughs> ให้กูไปมาเอ๊ะมาใบกูไปแล้วสนใจนางใบเพิ่นเขาคิดว่าท้าวสมใจเพิ่นนอนอยู่พี่เนาะท้าวสมใจเพิ่น ไข่ บาดง่ายไหนบ่
เป็นไงเลยชาวไหนเป็นใครวะสบาย
แต่จังราวล่ะ
ดู
งวยงวยราวเรามีงวย
ลาก็
อ่ากินแต่ยาพารายาตันเสือเหรอ และเบิกมันยิ่งแม่เบิกไม่แม่ พี่ใส่แพนะเฮาเบิ่งแพเหรอ อืมอันละมันงเบิ่น
อืม
มันง
เหลือหามก็ได้วิทย์เด้
อืมนายน่ะบีบีนี่น่ะ
อืม
เออ อันมันเตียยามังเตียแต่เดียามัง
แต่เราก็ดีแน่ละ
อ้าวถ้าเห็นยังยัง มันออกน้ำนองคือกัน
เกียร์เราที่
นี่ มันเลือดได้เหมือน นี่ไงไหมเลือดห้ามเดี๋ยวเวลาไม่ได้
นุ่มเหรอ
มันออกแต่น้ำนองมันไม่ได้ออกน้ำเลือดอัน เลือดเนาะน้ำเหลืองก็คือน้ำนองนั่นแหละ
มันกวดลงแกเหรอ มันจะ
อืม
ไม่
ไอ้ว่ายังไม่บ่
ไอ้ เดี๋ยวต้องไปยังงานนะจ๊ะตา
อืม ปมนงเนี่ยน่ะ งวยเท้าอำปีงวยเต้
โอ้ย
เฮ้
ฮ่า
งวยเท้าอำปีกับยาพาราเต้
โอ้
โอ้สะดวกอันไหนมันงวดไปเท่ายะอากีเฮาอัมปีกับยาปลาจะไม่พยายามมาจูเปาจะแหละ
โอ้เนาะชุดหลวงอันอาย
ไม่เคาะเนี่ยไปโอ
เนี่ยนางไปโอ
เคาะ
ในเราเดี๋ยวจะกินเราอาย เราเอาอายเตียนแล้วเราอาย
ก็มีแต่แบบกินยาต้านเชื้อแล้วก็กินยา พาราแล้วก็ยาอัมปีเนาะพี่น้อง ห่อนอะไรเนาะ
ได้มัว
อันนี้เนี่ย อืม เราบ่สบายเฮ็ดนี่ได้ยาก็บ่มี มาปะอากีมันไปต่อกลับบ่
บาลกวดชนะนะ
โอ้ ไปการเครียด นอน เบิ่ง ใบดิกล้องในบิด เบิ่งย่างให้เบิ่งแน่ ย่างนี่ เออโอ้ยย่างได้คล่องลายด้วยพี่น้อง
ไอ้บิด
บายดีเท่าเลน ว้ายคือเฮียเลย อีหยังของคอนะก็เริ่มเป็นกวกกิ ฮะ เชือกยังเนาะ เบิ่งเชือกเขา เชือกเขาใส่เบ็ดนั่นเลยนะ เออเท่าเท่าเลนเพิ่นก็ได้นะซอยซอยคำเพิ่นเนาะ สบายดีกล้องนะเลน อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยคำ อืมเบิ่งเออบักงามๆเลยซื้อเท่าใดไม่ได้ไม่จัง <laughs> สิบล้าน เอ้ยยังไงเล่นเบิ่งตีนนี่พี่น้องเอ้ยตีนก็ไม่ได้ล้างเนาะอ้าวแก อ้าวอ้าว เอ้ยลงล้างตีนก่อน เฮ็ดแนวใดเนาะบ่มีเงิน เบี้ย อืมเป็นหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปซื้อยาให้ อันลาวก่อนก็ได้พี่น้อง หรือว่าให้นางใบเพิ่นไปซื้อป้าใบป้าไปจ้างเท้าป่ะ จ้างเท้าเอาสินใจไปเด้อ นายปราดไหน พี่ไปเด้อ ให้นางเอ็นเพิ่นไปซื้อยาให้ จ้างเท้าก็มาใบไปเด้อ เท้าอำปีเออพี่น้องนี่ก็ให้นางใบกับนางแอนเพิ่นไปซื้อยาให้น้องสมใจก่อนเนาะ เงินเฮาห้าสิบพันเนาะเฮาสิให้เราซื้อเนาะ เฮาไปบ่ได้เฮาคาอันลูกเฮาเนาะไป ซาร่าเนาะ ซาร่ากับอัมปี เอ็ดบาทไพ่ ไป อัมปีเอ็ดบาท ไป ไปเลยเนาะ ห้ามจะห้ามได้ได้ เราอยากรอดเนี่ยแต่จะไล่จะกิ้งไหม
ยิงมา จะเก่งมา
เฮ้ยรถแน่นานแต่ลายลายล่ะ
อ๋อมีการคลาย
เออเดี๋ยวก็ โอเคนี่ก็ฮอดหาห้านเลยเนาะซื้อยาให้เพิ่นก่อนให้นางใบกับนางแอนเพิ่นซื้อนี่บ่ได้เรื่องเนาะเอาเงินกลับมาคืนอีกเนาะพี่น้อง งาม ยายาซาร่าแผ่นหนึ่งสิบห้าพันยา ยาอย่างยาอัมปีแผ่นหนึ่งสิบสองพันเนาะซื้อให้น้องสมใจเพิ่นเงินเฮาก็ยังอ่ะ เศร้าสามพันพี่น้อง เงินห้าสิบยังเศร้าสามพัน เอ้ย ไปได้เลยเนาะยา สองแผ่น เมื่อบัดนี้
เดี๋ยวน้ำมันเลยจริงๆว่า ไปเยอรมันกัน ยาก
ยางกันห้างรถ
อะไรก็ได้
เอ๊ะ
พอพอ ง่าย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 เลยนะ
เราได้เสียเปล่าแต่จะวัดลาย
โอ้โห
ลาย
แต่แกงับ ไปทางอื่นเขาได้ได้เป้งกินข้าว
นี่เฮาก็ มาฮอดอ่าเพื่อนเลยนะพี่น้องมาแต่ซื้อยาให้น้องสมใจเพิ่นพี่น้อง ฮะพี่น้องสำหรับคลิปเฮาก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องในเด้อพี่น้องไปที่มาคลิปน้องอ้วนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนในคลิปตอนต่อไปพี่น้อง ถ้าอยากให้น้องอ้วนในคลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ช่องปุรินได้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่ออ่าแจ้งเตือนคลิปตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะอ้าวบ๊ายบายพี่น้อง